We loved so.
สวัสดีจากญี่ปุ่นค่ะ Mama สรุค่ะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูใบไม้เปลี่ยนสีกันค่ะ ที่สวน Showa Kinen Koen นะคะ อยู่ไม่ไกลจากโตเกียวด้วยนะคะ แล้วก็เป็นสวนที่ติดอันดับความสวยด้วยค่ะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ วันนี้เรานั่งโมโนเรลกันนะคะ นี่ค่ะเด็กๆก็ชอบเลยนะคะ ตรงนี้นะคะถ้าวันไหนนะคะ ท้องฟ้าสดใสนะคะ ก็สามารถมองเห็นฟูจิซังด้วยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ไหนกันคะวันนี้ วันนี้นะคะจะไปที่ Showa Kinen Koen นะคะ เดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็ใบไม้เปลี่ยนสีสวยมากๆเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
เรามาลงที่สถานีทาชิกาวะคิตะนะคะ แล้วก็เดินไปสวนโชวานะคะ อีกประมาณ 10 นาทีค่ะ ก็ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เรามาถึงในสวนแล้วนะคะ วันที่เรามานะคะ เป็นวันอาทิตย์ค่ะ คนก็เยอะมากๆเลยนะคะ ข้างหน้านะคะก็เป็นคนนะคะ ต่อแถวซื้อตั๋วเข้าสวนกันค่ะ ราคาเข้าสวนนะคะ ตั๋วผู้ใหญ่ก็ 450 เยนค่ะ เด็กๆเข้าฟรีนะคะ
中行けな。中行けな。
เราเข้ามาในสวนกันนะคะ ก็นั่งกินเบนโตะกันนะคะ วันนี้ก็ซื้อเบนโตะจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ มานั่งกินง่ายๆกันนะคะ เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในสวนกันค่ะ
อืม
ระหว่างทางที่เราเดินนะคะ ก็จะเห็นใบไม้นะคะ เปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีเหลืองสีแดงนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เดินมาชมธรรมชาตินะคะ ก็สดชื่นเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ฤดูนี้ค่ะ
ว้าวอีเจ๋อใช่ไหมลูกนี่ห้องโกนาหนี อีเจ๋อนะพี่เดียเราพี่ดีจะไม่ อ่ะไปไปเอีย เน่อีเจ๋อนะเน่โอเคไปลูกไป คนเยอะมากค่ะ あ、いいよいいよ、ไปลูก今欲しいไหมล่ะ อ่ะไปไปไปどこไป
ตอนนี้ค่ะเราก็เข้ามาในสวนแล้วนะคะ นี่ค่ะวันนี้นะคะคนเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนนะคะก็อยากจะมาชมความงามนะคะ ของใบไม้เปลี่ยนสีกันนะคะ ก็มีแค่ปีละครั้งนะคะ ที่จะได้ชื่นชมกันนะคะ ส่วนใบไม้สีเหลืองนะคะ ที่ญี่ปุ่นก็จะเรียกว่าอิโจนะคะ ก็คือต้นแปะก๊วยค่ะ ตอนนี้อายะจังก็เล่นชาบอนดามะนะคะ ขอเล่นแป๊บหนึ่งก่อนค่ะ เมื่อกี้ขอมาหมาซื้อนะคะ
いっぱいいっぱいいる。わあ、オッケー。
เดินเข้ามาตรงจุดแลนด์มาร์กนะคะ ตรงนี้เป็นซุ้มแบบเหมือนอุโมงค์นะคะ ที่แบบว่าต้นแปะก๊วยนะคะ ทอดยาวมาเป็นซุ้มเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ตรงนี้ถึงเป็นจุดนะคะเช็คอินนะคะ ที่คนนิยมมาถ่ายรูปกันนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็ ใบไม้ก็เริ่มร่วงแล้วนะคะ ก็น่าจะเป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วค่ะที่จะสวยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมานะคะ อย่าลืมมาที่นี่กันนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ มาหมาก็มาที่นี่นะคะ เกือบจะทุกปีเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากบ้านนะคะ เดินทางสะดวกค่ะ
哎呀。みんな以上いっぱいいる。哎，以上だっていいなの。ไม่อีก
ปกตินะคะมาที่สวนนี้นะคะ ก็จะเห็นคนไทยเนี่ยเยอะมากๆนะคะ แบบพอได้ยินเสียงก็รู้เลยนะคะ ว่าเป็นคนไทยนะคะ แต่ปีนี้แทบจะไม่เห็นเลยนะคะ น่าจะเป็นถ้าเห็นนะคะ ก็เป็นเพื่อนๆที่อยู่ที่นี่นะคะ ก็ปีหน้านะคะ ถ้าเปิดให้ท่องเที่ยวนะคะ ก็อย่าลืมกันมากันที่นี่นะคะ มีมาถ่ายเวดดิ้งกันด้วยนะคะ น่าจะเป็นคนเวียดนามค่ะ ตอนนี้ก็เด็กๆก็สนุกกันใหญ่เลยนะคะ เก็บใบไม้ใบหญ้าเล่นกันค่ะ เพลิดเพลินกันเลยนะคะเด็ก
แม่สุกุเหรอลูกอ่ะมามา
ๆสวน Showa Kinen Koen นะคะ เป็นสวนขนาดใหญ่ค่ะ ที่ตั้งอยู่ที่เอกินะคะ สถานีนะคะ ทาชิกาวะค่ะ แล้วก็เป็นนะคะ มีนักท่องเที่ยวนะคะ มาที่นี่นะคะ กันเยอะมากๆเลยค่ะ ถ้าเรามาที่นี่นะคะ เราก็จะเจอนะคะ คนต่างชาติเนี่ยเยอะมากๆเลยค่ะ
ไปจ้าเย่นะ
เป็นสถานที่นะคะที่ติดอันดับความสวยงามนะคะในโตเกียวค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และเป็นจุดนะคะที่คนนิยมนะคะมาดูใบไม้เปลี่ยนสีกันค่ะ ส่วนนี้นะคะข้างในนะคะก็จะมีสวนแบบว่าเจแปนิสด้วยนะคะ เป็นสวนญี่ปุ่นนะคะ แต่วันนี้นะคะ Mama ไม่ได้เข้าไปนะคะ ก็เลยถ่ายมาแค่ใบอิโจนะคะ ใบแปะก๊วยให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ
เอาไปลูก โอเคเลยกี่เลย
เดี๋ยวเราเดินไปดูนะคะ ใบเมเปิลกันค่ะ เราเดินเข้ามาข้างในนะคะ ก็จะมีลานน้ำพุนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงกลางนี้เลยนะคะ ก็มีใบเมเปิลนะคะ นี่ค่ะกำลังแดงนะคะ แดงแดงเขียวเขียวนะคะ ยังไม่แดงมากเท่าไหร่นะคะ คนก็มาถ่ายรูปกันเยอะมากๆค่ะ
これ一番綺麗。あやー、もみちでちゃん、ちゃんら。あ、綺麗ね。めでてるビデオ。
落ちてた。
落ちてたね。オッケー。撮っていいよ。ちょっと撮っていいよ。ぶーちゃんはぶーちゃんある？ぶーちゃん、もみち撮る？
ส่วนลานกว้างๆตรงนี้นะคะ ก็นำเสื่อนะคะมาปูนั่งนะคะ กินข้าวกินขนมกันได้ค่ะ เป็นลานกว้างๆตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาขนมของเด็กๆนะคะ เด็กๆก็เริ่มหิวกันแล้วค่ะ ก็ซื้อโปเตโต้นะคะ แล้วก็ทาโกยากินะคะ มาให้เด็กๆทานกันค่ะเป็นของว่างค่ะ
กินเลยลูก กินเลยลูกให้ดอซา
โปเตโต้ยาวๆแบบนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ
いただきます柔らかโอเคกินเลยลูก
กินเวลาหนาวๆเนี่ยค่ะ อร่อยเลยค่ะ
あしないであるけどあるじゃん。あ、大丈夫だ、冷たい。大丈夫、冷たいよ。วิดีโอลูก อายาลิจ้า ยาไหนฮะเป่ากินนะลูกมีแต่เต็มมมีเดียวกี่อ้า โอเคกี่ อ่ะช้าชิ้นหน่อยเด้อ 何待ってる大きい何作った
เด็กๆนะคะเล่นกันสนุกเลยค่ะ อันนี้นะคะเอามาทำเป็นรูปใบหน้ากันนะคะ สนุกสนานกันใหญ่เลยค่ะ เก็บใบไม้เล่นกันเพลินเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูสวนนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นอุโมงค์คล้ายๆกับเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีสองฝั่งนะคะ มีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะคะ คนก็เยอะมากๆเลยค่ะ และวันนี้ก็อากาศดีนะคะ เป็นใจมากๆเลยค่ะ ไม่หนาวด้วยนะคะ วันนี้นะคะ อากาศกำลังดีเลยค่ะ
あれだいださこれ。
เที่ยวนะคะ ดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ที่มีปีละหนึ่งหนนะคะ ก็ทำให้นะคะสดชื่นนะคะ มีความสุขไปอีกแบบนะคะ ได้เห็นใบไม้สีสวยๆนะคะ ก่อนที่จะเข้าฤดูหนาวแบบเต็มตัวค่ะ ฤดูนี้นะคะ เป็นฤดูที่ Mama ชอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่าอากาศดีนะคะ ใบไม้สวยค่ะ แล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ เด็กๆนี่ก็โปรยดอกไม้ใบไม้เล่นกันใหญ่เลยค่ะ สนุกกันใหญ่เลยนะคะวันนี้ วันนี้นะคะ Mama ก็เก็บบรรยากาศนะคะ ใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ต้นแปะก๊วยนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันนะคะกำลังสวยเลยค่ะในโตเกียวค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ